คำเตือนการจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ เจอกันทางช่อง ราวรรณ์ k คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอดก็มีหวยฮานอยของเจ๊ฟองเบียร์ของพี่ควายคนโก้มาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยค่ะ ในงวดประจำวันที่7 ตุลา 2563ค่ะพี่น้อง ของเจ๊ฟองเบียร์กะบ่ได้ลงมาแล้ว2 มื้อเนาะค่ะ เจ๊ฟองเบียร์เพิ่นบ่สบายค่ะพี่น้อง ของพี่ควายคนโก้นี่ก็เขาติดต่อกันมาแล้ว2 มื้อแต่ว่าแอดบ่ได้เอามาลงอีเลยค่ะขอโทษหลายๆแต่ว่ามื้อนี้แอดเอามาลงให้เด้อค่ะ มาเบิ่งของเจ๊ฟองเบียร์กันก่อนค่ะฮานอยปกติเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ งวดประจำวันที่7 เดือน 10 พ.ศ. 63เนาะค่ะ วิ่งรูด 1 2 ฟันที่ 2ค่ะ ชุดตัวเลขก็มี 12 17 18 20 28 29 ฟันขาด 26 25 15 เจ๊ฟองเบียร์ค่ะ มื้อนี้เจ๊ฟองเบียร์เป็นหน้าตาสีแปลกๆเด้อค่ะ เพราะว่าแอดเอามาจากกลุ่ม VIP เนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดออกมาคือทุกมื้อเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าก็เป็นของเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ อันนี้เป็นฮานอยปกติเนาะค่ะ ไปเบิ่งฮานอย VIP ของเจ๊ฟองเบียร์กันต่อเลยค่ะฮานอย VIP 071063 วิ่งรูด 09 ฟันที่ 9 ค่ะ ชุดตัวเลขก็มี 05 06 02 95 96 92 ฟันขาดที่ 91 03 เจ๊ฟองเบียร์ค่ะ อันนี้คือฮานอย VIP ของเจ๊ฟองเบียร์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมักชอบกะแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะ เอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ไปเบิ่งของพี่ควายคนโก้กันเลยค่ะ ของพี่ควายคนโก้นี่เพิ่นจะร่วมมาให้ทั้ง3น้อยเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง หวย3น้อยพี่ควายคนโก้ นี่ค่ะ ตัวที่เพิ่นข่าวหมู่บ้านเนาะค่ะก็มี56กับ84เนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งงวดวันที่7กันเลยค่ะ 071063 ชุดตัวเลขก็มี 82 84 85 75 76 70 แล้วก็มี 12 13 15 แล้วก็มีชุด3ตัว ชุด3ตัวก็มี 084 361 528 082 พี่ควายคนโก้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ของพี่ควายคนโก้นี่เพิ่นก็ถือว่าแม่นอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้องก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นให้มาทั้ง3น้อยเลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลพี่ควายคนโก้เจฟองเบียร์ค่ะ ที่แบ่งปันเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ